สวัสดีครับ ผมจินนะครับ วันนี้จะมาพาชมหิมะตกนะครับ แล้วจะมีแบบไหน เราไปดูกันเลย วันนี้ผมจะมารีวิว หิมะตกนะครับ ตอนนี้กำลังตกพอดีแบบตกหนักด้วยก็เลยอยากจะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับ ว่าการที่หิมะตกในเมืองเกาหลีนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ หลายๆคนก็อาจจะเคยมาเห็นแล้วแหละ แต่ว่าคือสำหรับคนที่เขายังไม่เคยได้เห็นโอกาสดีๆแบบนี้นะครับ ก็เลยได้ถ่ายรีวิวให้ดูนะครับ มาเรามาดูกันเลยว่ามันจะเป็นแบบไหนนะครับ แบบที่เราคิดหรือเปล่านะ เป็นไงบ้างครับกับการที่เราให้ชม ภาพวิวที่ เราขณะเดินแล้วก็ดูกับหิมะตกนะครับ สวยไหม ผมว่าสวยนะครับ ถ้ามาดูของจริงจะสวยกว่าอีก มันจะเห็นไหมด้านหลังผมเนี่ย ปกคลุมด้วยหิมะ ที่เมืองเกาหลีนะครับ จะเห็นไหมมันจะเป็นโซนเดินแบบเนี้ย เขาจัดระเบียบมาค่อนข้างดีนะครับ เป็นระบบดี แล้วก็จะมี รถเมล์แบบนั้น คอยให้บริการ เห็นเปล่า นี่คือด้านหลัง 저 밑에 가면 내가 떨어지겠다. ที่นี่คือแบบ บรรยากาศกำลังดีเนาะ เป็นไงบ้างบรรยากาศ ตอนเมื่อกี้คือหิมะเป็น เม็ดใหญ่ๆ เมื่อกี้เป็นหิมะเม็ดใหญ่ๆ แต่ตอนนี้เป็นหิมะเม็ดเล็กๆ เดี๋ยวผมถ้ามันหนากว่านี้นะ หิมะตกเยอะกว่านี้นะ เดี๋ยวจะปั้น รูปปั้นหิมะให้ดู นี่ให้ดูกัน เดี๋ยวเราจะไปปั้นหิมะกันนะครับ เราจะไปปั้นหิมะกัน เดี๋ยวผมจะมา ปั้นหิมะนะครับ แล้วเราจะปั้นได้ไหม วิธีการปั้นไม่ยากเลยนะ หิมะมันน้อยอ่ะ อันดับแรกเราต้องปั้นแบบนี้ก่อน ปั้นเป็นก้อนกลมๆอ่ะ โอ้ยหิมะ แบบนี้เป็นหิมะน้ำแข็งใสอ่ะ มันไม่ใช่เป็นน้ำแข็งที่แบบแข็งอ่ะ ปั้นยากอ่ะ แต่ผมจะลองเท่าที่จะทำได้ มันต้องได้ดิ ขนาดนี้แล้ว ดูผู้ใหญ่ที่มา เฮ้ยมันต้องได้มันต้องได้ เห็นไหมเริ่มเป็นรูปเป็นร่าง ถ้าปลาใส่นี่หัวแตกปะวะ ฮะโซ
อืม
ลองไหม
아니
เก็บไว้ก่อน ยังอีก ยังอีก 아, 될 것 같은데? 될 것 같아. 아, 크게 만들고 싶은데 อยากจะปั้นโต๊ะให้มันใหญ่ๆนะ แต่ทำไม่ แต่หิมะมันไม่แข็งอ่ะ 할 수 있어, 할 수 있어.
눈, 코, 입 달아줘.
기다려. 아직 안 끝났어. ไม่ดีแล้ว
몸 먼저 박은 다음에 넣어.
มันรู้สึกจะไม่ดีแล้วนะ มันแข็งเป็นน้ำแข็งแล้วเนี่ย มันไม่ใช่แบบ ได้อยู่ เด็กๆคงจะชอบอ่ะ พี่ว่า ไม่ละ อ่ะ จมูกพี่มันใหญ่ เออ อ่ะ อย่า 들어가 เอ้ย เข้าไปดิ 안 들어가는데? อ่ะ แค่นี้แหละ ไม่ทำละ 됐어. 아이씨. สำเร็จไหม
สำเร็จดิ
โอ้ยเติมตาให้ด้วย
พี่กินปั้นแข็งไปปะ
เอ้ย ไม่ใช่ น้ำแข็งหิมะ รูปนี้มันจะ ทำอะไรอ่ะ
ไม่เป็นไร
โว้ยโซ สมังทำร้าย ศิลปะพี่เหรอ
ไม่เดี๋ยวน้องทำให้ดูตาใช่ไหม
โหต้อง แผล
아, 씨, 안 해.
บอกแล้วมันไม่ใช่หิมะแบบ ดูทุกคนดูครับสุดท้ายแล้วเหลือแค่ตัว
아니야, 오 빠, 됐어, 됐어.
คิดดู
돼, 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 돼.
เหลือแค่ตัว ปาใส่น้องดีไหม ไม่ดีหิมะแบบนี้มันเป็นหิมะแข็งนะครับ โอ้โห โซปาใส่พี่เหรอ
나 안 딱딱한 걸로 했어.
너 오빠한테 했잖아.
나 안 딱딱한 걸로 했어.
คือคิดโอ้โห ทำร้ายอีก คือคิดดู
오빠, 이거 나 오빠 거기 안경에다 할게.
어?
레이나, 레이나.
나한테 한다고?
아니야, 레인 꽁. 약한 걸로 레인 꽁. 오빠, 조심해.
어, 해봐. สุดท้ายแล้วนี้นะครับ น้องผมทำร้ายทุกสิ่งทุกอย่าง หิมะก็ปั้นไม่ได้
해줄 게,
จบเลย
해줄게.
โอเค วันนี้ผมจะพอแค่นี้ก่อน เพราะว่า เริ่มหนาวแล้ว เดี๋ยวกลับไปอบ เดี๋ยวจะไปอุ่นตัวก่อน น้องโซบอกว่าน้องจะทำให้ได้ ต้องปั้นให้ได้ แต่พี่จะกลับบ้านแล้ว
내
กลับไปทำงาน
거 안 되는 거 아니야?
อันเนี้ยหิมะ บอกแล้วไง หิมะแบบนี้มันไม่ได้ ได้แหละ แต่มัน ไม่ได้อย่างที่เราต้องการนะครับ โอเค วันนี้จะพอแค่นี้ก่อนนะครับ เอ้ย แล้วจะมาถ่าย คลิปต่อไปนะครับ รอติดตามเลยนะครับผม ขอบคุณนะครับที่รับชมด้วย เอ้ย ขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊าย